เช้านี้นะคะเราจะมาดูวิธีการเดินทางไปทำงาน ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ โดยสารเรือคลองแสนแสบค่ะทุกคน
อันนี้เราเรียกโป๊ะข้ามฟากนะคะ อีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
มาค่ะ
เราไปที่ท่าเรือกันนะคะ ทุกคน นี่จ้าทางลงไปท่าเรือนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นเรือที่เรือกำลังจะมาแล้วนะคะ ลงไปเลยค่ะ เราก็เดินลงมานะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ประจำแต่ละท่านั่งรอที่จะให้ความปลอดภัยนะคะ ของผู้โดยสารทั้งหมดที่มายืนรอนะคะ ไม่ว่าจะลงเรือหรือจะขึ้นเรือก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็6 โมงกว่านะคะ เรือมาแล้วค่ะ ผู้โดยสารนะคะก็พยายามทยอยนะคะ ลงเรือนะคะ ข้อควรระวังเรือนะคะ ก็คือให้เจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะที่ชูชีพเนี่ยค่ะสีส้มๆนะคะเขาเอาเชือกนะคะมาพันให้มันเรือหยุดนิ่งก่อนแล้วถึงจะก้าวลงไปนะคะ ทุกคนจะได้ปลอดภัยไม่ตกน้ำไปจ้า เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยเชือกนะคะ ออกไปเรือก็แล่นออกจากท่าเรือออกไปแล้วค่ะตอนหลายปีก่อนนะคะ ความทรงจำยังกลับมาเลยค่ะ เคยไปทำงานนะคะ ไปกับเพื่อนคนหนึ่งนะคะ คู่กันเลยค่ะ โจ้ลงเรือนะคะ แต่เพื่อนลงไม่ทันนะคะเพราะช่วงเช้าคนมันแน่นมากเลยค่ะเราก็บอกว่าตะโกนกันเลยค่ะ ไปเจอกันที่ประตูน้ำเรือก็นี่ค่ะ ไม่ต้องข้ามเหมือนถนนนะคะ ถ้าทางซ้ายก็จะไปประตูน้ำนะคะ ทางขวาก็จะไปบางกะปิค่ะ ถ้าใครต้องการที่จะไปสนามหลวงก็ไปต่อเลยค่ะ ประตูน้ำนี้เดินทางปลอดภัยทุกคนนะ